คำศัพท์ในชีวิตประจำวัน
Makan siang.
รับประทานอาหารกลางวัน
Makaroni.
มักกะโรนี
Kentang tumbuk.
มันฝรั่งบด
Daging.
เนื้อสัตว์
Jamur.
เห็ด
Mie.
ก๋วยเตี๋ยว
Bubur gandum.
ข้าวโอ๊ต
Paella.
ข้าวอบซีฟู้ด
Panekuk.
แพนเค้ก
Kacang tanah.
ถั่วลิสง
Lada.
พริกไทย
Penabur merica.
กระปุกพริกไทยแบบเขย่า
Gilingan merica.
เปปเปอร์
Acar.
แตงดอง
Pastel.
พาย
Pizza.
พิซซ่า
Jagung berondong.
ข้าวโพดคั่ว
Kentang.
มันฝรั่ง
Chip kentang.
มันฝรั่งทอด
Permen pralin.
ช็อกโกแลตสอดไส้
Stik pretzel.
แท่งขนมปังเค็ม
Kismis.
ลูกเกด
Beras.
ข้าว
Babi panggang.
หมูย่าง
Selada.
สลัด
Salami.
สลามี่
Salem.
ปลาแซลมอน
Penabur garam.
กระปุกเกลือแบบเขย่า
Sandwich.
แซนด์วิช
Saus.
ซอส
Sosis.
ไส้กรอก
Wijen.
งา
Sup.
น้ำซุป
Spaghetti.
สปาเก็ตตี้
Bumbu.
เครื่องเทศ
Bistik.
สเต็ก
Kue tart stroberi.
สตรอเบอรี่ทาร์ต
Gula.
น้ำตาล
Es krim sundae.
ไอศครีมซันเดย์
Biji bunga matahari.
เมล็ดดอกทานตะวัน
Sushi.
ข้าวปั้น
Kue tart.
ทาร์ต
Roti panggang.
ขนมปังปิ้ง
Bapel.
วาฟเฟิล
Pelayan.
บริกร
Kenari.
วอลนัท
Arsitek.
สถาปนิก
Astronot.
นักบินอวกาศ
Tukang cukur.
ช่างตัดผม
Pandai besi.
ช่างตีเหล็ก
Petinju.
นักมวย
Matador.
นักสู้วัว
Birokrat.
ข้าราชการ
Perjalanan bisnis.
การเดินทางเพื่อธุรกิจ
Pengusaha.
นักธุรกิจ
Tukang daging.
คนขายเนื้อ
Montir mobil.
ช่างซ่อมรถ
Pengurus.
ผู้ดูแล
Wanita pembersih.
หญิงทำความสะอาด
Badut.
ตัวตลก
Kolega.
เพื่อนร่วมงาน
Dirigen.
ผู้ควบคุมวง
Koki.
พ่อครัว
Koboi.
คาวบอย
Dokter gigi.
ทันตแพทย์
Detektif.
นักสืบ
Penyelam.
นักดำน้ำ
Dokter.
แพทย์
Doktor.
แพทย์
Tukang listrik.
ช่างไฟฟ้า
Siswa perempuan.
นักศึกษาหญิง
Pemadam kebakaran.
เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
Nelayan.
ชาวประมง
Pemain sepak bola.
นักฟุตบอล
Bandit.
คนร้าย
Tukang kebun.
ชาวสวน
Pegolf.
นักกอล์ฟ
Gitaris.
มือกีตาร์
Pemburu.
นายพราน
Desainer interior.
นักออกแบบตกแต่งภายใน
Hakim.
ผู้พิพากษา
Pemain kayak.
นักพายเรือคายัก
Pesulap.
นักมายากล
Siswa laki-laki.
นักเรียนชาย
Pelari maraton.
นักวิ่งมาราธอน
Musisi.
นักดนตรี
Biarawati.
แม่ชี
Pekerjaan.
อาชีพ
Dokter mata.
จักษุแพทย์
Ahli kacamata.
ช่างแว่นตา
Pelukis.
จิตรกร
Pengantar surat kabar.
เด็กส่งหนังสือพิมพ์
Fotografer.
ช่างภาพ
Bajak laut.
โจรสลัด
Tukang ledeng.
ช่างประปา
Polisi.
ตำรวจ
Penjaga pintu.
คนส่งของ
Tahanan.
นักโทษ
Sekretaris.
เลขานุการ
Mata-mata.
สายลับ